สวัสดีค่ะ อิสาน บ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวเฉิ่มกับนายหูดำกับสิพาพี่น้องนะคะ ขึ้นไปเอาฝุ่นมาใส่ต้นไม้เฮาอีกก่อนค่ะ เธอสวัสดีท่านผู้ชมนี่
ครับ ไปครับ
มา มาเธอมาเป็นอันนี้ฉันลองแบกดูมา คือสิคือเธอปะ ไปค่ะ ไปเอาฝุ่นคอกบ้านอาเทียนอีกเนาะค่ะ ตอนนี้กำลังเห่อต้นไม้พี่น้อง ปลูกแล้วก็มีความสุขค่ะ เห็นเพิ่นใหญ่ คือสาวเฉิมเว้าไปนะคะ อันนี้บ่แม่นแต่สาวเฉิมเด้อค่ะ ไอ้ศักดิ์ลาวก็ปลูก ปลูกไป อันนั้นลาวก็ปลูกหญ้าค่ะ เช้าแลงเด้อค่ะเนี่ย ลาวก็หดเช้าหดแลง ได้ปลูกได้เลี้ยงเนาะค่ะ ได้ปลูกได้เลี้ยงเพิ่นแล้วก็ดีใจ ปีนี้พี่น้องเบิ่งค่ะ สิพาไปเก็บเด้อค่ะ หมากเล็บแมวค่ะ นี่ หมากเล็บแมว บักนาวอัน บักนาวอันนาเทียนนั่น ดกดกค่ะ ในสวน ผักสวนครัวลาวปีนี้ จักหน่อยสาวเฉิมก็สิได้แบบปรับเปลี่ยนกันล่ะค่ะ เธอ ขาเนี่ยข้ามของนะ <laughs> กวนลาวซื่อๆค่ะ สาวเฉิมข้ามได้อยู่ค่ะ บรรยากาศหัวค่ำเนาะพี่น้อง พุ้น โอ้ เขานาเทียนสามไฮ่นี่ก็สิเกี่ยวดิเนี่ยเนาะเธอ เอา ลาวคือบ่มาเกี่ยวมื้อนี้ซั่นน่ะ ลาวก็เกี่ยวไฮ่เดียว พุ้นพี่น้อง บรรยากาศดีดีค่ะ มาเด้อค่ะ ต้นหมอกต้นไม้สาวเฉิมใหญ่แล้วกะสาวเฉิมเฮ็ดบ้านแล้ว 100% จังซี้ แล้วโควิดนะคะ อยากให้พี่น้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกันง่ายๆค่ะ ถือว่าเป็นญาติกันแล้วเนาะพี่น้อง สาวเฉิมยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยเด้อค่ะ นี่ เฮือนหลังน้อย เฮือนหลังเก่าที่สาวเฉิมเคยเล่าให้พี่น้องฟัง มาเถอะ พุ้นน่ะ เรายังไปสำรวจอันแมงจีนูนพุ้นเด้นะคะ มาเร็ว สิค่ำก่อน ตักฝุ่นซอยลาวกันค่ะ
กินที่ต้นนี้
ค่ะ ไปเอาซอยลาวกันนะคะ
จับศอกมันถึง
โอ้ย เกือบต่ำมันนี่ ฝุ่น เอาไปใส่ซุ้มที่บ้านยังไม่ได้ใส่ฝุ่นน่ะพี่น้อง ต้นมะละกอไม้ใส่ได้แล้วไปเถอะ เพราะว่าติดแล้วน่ะ
ใส่ได้แล้ววะ
ได้แล้วเนาะ ใส่โลด
บ่เค็มอ่ะ มันจะบ่เค็มอ่ะ
บ่เค็มดอกนะ ฮากเพิ่นก็สิแข็งแรง เออ อันนี้ก็สิบ่เค็มหลาย หรือว่าจะเอาไปไว้ก่อนก็ได้ เอ้า โอ้ย
ไปนะ
สวัสดีค่ะ <laughs> มาเอาขิงวะพี่น้องมาเอาอันปุ๋ยคอกค่ะ ไปค่ะ ซอยแล้วอีกกันค่ะ สุดท้ายไม่เปลี่ยนค่ะนี่ ขึ้นมาก็แม่นเฮ็ดเวียกอีกเด้เนี่ยพี่น้อง ขึ้นมาจากหนองปลาปล่อยปลาเสร็จนายหูดำมันก็ไปตัดหญ้าแล้วค่ะ เอาหัวเข้าคอกเขาซะแล้ว เสร็จปุ๊บก็สิต้องดูแลต้นไม้อีกบัดนี้ค่ะ แล้วก็ให้แม่ก็เป็นอีกกำลังหนึ่งค่ะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ตอนนี้หิวมากๆเลยเนี่ยพี่น้อง ถามมากินข้าวนำกันเด้อค่ะ กับพ่อกับแม่นำ สู้ๆเนาะเธอ สู้ปะ <laughs> สู้ปะคือเงียบ สู้ปะสันพี่น้อง ถามว่าสู้ปะแล้วเงียบไปเนี่ยค่ะ สาวเสริมสู้ผู้เดียวบ่ได้เด้อค่ะ ต้องให้นายหูดำสู้ไปนำกัน แล้วก็รวมถึงพี่น้องพร้อมเนาะค่ะ สู้ๆไปนำกันเนาะค่ะ
เสียวตา
เอา เอา เอา
เสียวตาเลย
พอแล้วเด้อ อันนี้สอบนี่นะ อันเจ้าสิแบกบ่ได้เด้อนี่ มันเป็นอันเอียงก่อน ขี้ฝุ่นซุมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้อง สอบหนึ่งก็เอามาตักเองนะค่ะ พ่อค้าเพิ่นมารับซื้อนะ ให้เพิ่นตักเองนะ 20 บาทค่ะ คันเฮาตักไว้ขายเนี่ย 30 อันนี้มาขอเด้อนี่พี่น้อง บ่ได้ซื้อค่ะ มาขอ ขอนาเขียน ขอไอ้ตักค่ะ เดี๋ยวตักก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวพาเอาต้นไม้ไปใส่อัน เอาฝุ่นไปใส่ต้นไม้งามๆ มาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวสาวเสริมกับนายหูดำตักก่อนเด้อค่ะ ไปค่ะพี่น้อง แบกซอยเราก่อนค่ะ อึ๊บ โอ้ โอ้ หนักกว่าเก่าอีกค่ะ โอ้ มาค่ะ มาละค่ะ สาวเสริมมาฮอดก่อน สาวเสริมมาฮอดก่อนค่ะ เธอสันกับสอบขิงว่าน่ะ ผู้ใดหนักกว่ากันน่ะ
ฮะ
คะแมน
เธอหนักกว่า นะครับ
โอ้ย ก้อนใหญ่ๆนี่เสียไว้นี่ค่ะ นี่ ติดหรือบ่ติดบ่นี่พี่น้อง ติด ติดอยู่ดอกพี่น้อง เพิ่นก็แนะนำเข้ามาหลายอยู่ค่ะว่าน อันนี้เพิ่นเลี้ยงง่าย เพิ่นปลูกง่ายค่ะ เด้ งามเด้อ อันนี้ใส่หลายเลยดิเนาะ
ใส่หลายแล้วพอแล้วเถอะ
เอา
เดี๋ยวปลาคาเขาใส่หลัง
บ่อันนั้นต้นมันนั่นเพิ่งลงไหม โอ้ย ต้นมะละกอไหมที่ว่าลงหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ผักหอมเปแม่น้ำกัน เพิ่นสนใจเพิ่น นี่แหละ เพิ่นยังต้นน้อยอยู่ค่ะ ดินเพิ่นบ่งาม ก็เลยพยายามใส่ให้เพิ่นหลายๆ เดี๋ยวเฟืองมาคุ้มอยู่ดอกให้เพิ่นนั่น บัดเทื่อเพิ่นจะมีความอันนั้น ก็สิใส่ขิงว่าหลายอยู่นี่เนาะเธอเนาะ ซัวซุมนั้นใหญ่อีกเนาะ
หลายอยู่แล้วเถอะหาขิงว่าเขา
<laughs> อยากใส่ขิงหัวเพิ่นเหมือนพี่น้อง
เพิ่นอยู่
หาสอบแล้วค่ะ
เพิ่นไหมเอาเด้
คุณค่ะ ให้อาหารป่าไปพร้อมค่ะ ให้พ่อให้อาหารป่าพร้อม
กินอะไรกินกินอะไรกินร้อยนะมื้อเช้านี้นะ กินบ่ได้กินร้อยนะอิ่มหลาย หอยอ้วนๆ
จูบบ่ค่อยๆ
หอยจูบครับ
สิได้ไปใส่ทั้งนั้นก็มัน
ไปครับ
ปลูกไม้ใส่กันค่ะ เนี่ยดินฟังเนี่ยดีเด้พี่น้องปลูกยังงามเลยค่ะเพราะฟังนี่มันเป็นทั้งแทนขอกไก่เก่าพ่อ โอ๊ย
แม่น
ขอกไก่เก่าพ่อถือละ <laughs> ต้นกล้วยนี่พายุหมาดูค่ะ ตัดใบออกให้เพิ่นเลยค่ะ เพิ่นติดดีๆก่อน
โอ้เบี้ยอย่านางยืนบ่เธอเห็นบ่
เบี้ยอย่านาง อ๋อเด็กเครือนึงยังอยู่อยู่
ยังอยู่บ่
เบี้ยอย่านาง พี่น้องกันหาดิค่ะนี่เขาเสริมกับปลูกสลับซับไปกันเมดค่ะนี่ บ่มีอันนั้น บ่มีแผนบ่มีหยังเลยค่ะ ปลูกไป เด้นี่ใส่ เพราะว่าเพิ่นยังไม่ได้กินเนี่ยค่ะ เบี้ยพริก เอ้าพอดีกลางเนาะ
อิหยังจะก้อนหนึงเลยว่ะ
ไปก่อนหนึงเลยนะ
นี่บักฮุงสองต้นนี่เธองามๆนะ งามดีนี่
เอขี้ฝุ่นค่ะ ดีกว่าเอปุ๋ยเนาะพี่น้องเอา คุณนะคะปลากันเลยโอ้
ไปครับ
มาพี่น้องเสริมลืมผักขาค่ะ มาค่ะ ปลากระเกียไรจนอิ่ม <laughs> มื้อนี้เพิ่นย่านปลาเข็งก่อนเอาปลาเข็งมาลงอีก
ใส่ต้นมะขาครับยาวไปเลยครับ
ขากันค่ะเพิ่นติดแล้วล่ะพุ่นซื่นละ ยังบ่กล้าใส่หลายค่ะใส่หลุมละกำโอ้เหอมือนี่น่ะพุ่นน่ะ
ได้ทอดไข่แล้วบ่เด้อ
เขียวเลยเด้
นี่ครับ
เธอเสริมสิบ่ให้เพิ่นสูงเด้อค่ะ พี่น้องเพิ่นก็แนะนำเข้ามาอยู่ว่าเด็ดอยู่เรื่อยแล้วเสริมก็สิให้เพิ่นประมาณเพียงเต็มที่กับเพียงขาโต้ยนี่เนาะเธอเนาะ
แม่นเธอให้เป็นหัวยาวไปนี่ครับ
ศัตรูเสริมแล้วนี่ ศัตรูเสริมน่ะแม่นหนูค่ะ หนูมากัดต้นแมงลักเสริม น้อยก็สิได้หญ้า ได้หญ้า
ต้นทั้งนั้นเกิดบ่เธอทั้งโค้ง
เกิด เด็กยอดงามก็ยัง แล้วเสริมปั้นคูไว้ให้ดีก็ยังค่ะ
นี่ครับ มันเล่นสุกแล้วเธอเก็บซะต้นมัน
เก็บเล่นแล้วล่ะ ว่าต้นเถาแล้วค่ะ ต้นเถาก็แป๊บเดียวก็ตาย ใส่กล้วยก่อนเมื่อหนาเขาสิมาหลกหญ้า ยัง ต้นมะกรูดเดี๋ยวไข่อยู่เนี่ย ต้นน้อยโกบกเล่นตายละกะค่อยเอาออกขึ้น นะตายตายตาย
บ่ฮักไปครับ ใส่ครับ ใส่เป็นน้ำเลยต้นปลาคาน้ำเลย
กันค่ะพูนไปพูนกัน
ต้นกล้วยมันบ่ทันใหญ่ตัดห่มออกให้เพิ่นแล้ว
น้องใหม่พี่น้องน้องที่3ก็ขึ้นมาอีกเลยเด้อค่ะ นับไปอีก 3-4 มื้อเขาก็จะเห็นน้องที่4
แม่นดีเลยหดดี
อันนี้มันกินน้ำกัน นี่
ครับ
ไปค่ะไป
ไปใส่อีกเหรอ
พอบอกหนาวไปเนี่ยพี่น้องมาค่ะ
อ๋อต้นกล้วยต้นนี้งามเนี่ย
เอาเฟืองกันเด้อค่ะ เขาก็ใส่อยู่เรื่อยอยู่เรื่อยแล้วจะมี
อันนั้นนั่นฝุ่นนั่นตัวน่ะ อันนี้ฝุ่นนั่นใส่เรื่อยอยู่ ใส่ฝุ่นเถอะไว้ทั้ง
เอาใส่เลยเด้อล่ะน้องเอา
ใส่อีกหน่อยนึง
<laughs> ย่านเพิ่นตายอยู่เด้อค่ะนี่กกนี่ใส่ กกนี่เพิ่นบ่ทันหมู่เพราะว่าฝุ่นเพิ่นหนี เอาเฟืองมาใส่ล่ะนี่ งามเลยค่ะ
ครับ
ต้นมะกรูดค่ะพี่คุณตายเพิ่นนั่นเอามาให้ค่ะ ต้นแค
ยังสีขาวหน่อยเถอะบ่เพิ่นเหี่ยวเลยว่าให้เกิดดอก
นี่มื้อเช้าเพิ่นก็ตื่นเด้เพราะว่าเพิ่นเอาใส่อันพี่เพิ่นเฮ็ดดีดีเด้ค่ะเพิ่นเอาใส่ขวดมาให้สาวเสริม เพิ่นก็เลยถือแดดแล้วเพิ่นเป็นจังซี่แต่ว่าเพิ่นติดแล้วเนี่ยค่ะ ไปเนี่ยค่ะไปรดน้ำกันพี่น้องค่ะแม่ก็ ไอ้ไปไล่กินไข่กันเนี่ยค่ะที่ว่าพี่น้องเพิ่นแนะนำสาวเสริมก็เอามาใส่ไว้ค่ะ หมดละสอบหนึ่ง
นี่ครับ ขี้งัวให้ปลาพร้อมครับ
น้ำไม่งัวเนี่ย ให้หน่อยนึงค่ะ ฮะ หดน้ำ ทำอีกแล้วพี่น้อง ไปยัง ไป ทำอีกแล้ว อันนี้ไม่ได้หดละมือ บำรุง บำรุงหนัก กล้วยก็งาม ออกใบออกยังให้ได้หมก หมกไข่ก็ได้ใส่ใบกล้วยนี่แหละค่ะ ใบแมงลักเด็ดเลยเด้อค่ะ มื้อนี้ เด็ดใส่ไข่มดแดง หมกไข่มดแดงละค่ะ
เคยเด็ดยอดแล้วอ่ะ
เด็ดแล้วเด้มื้อนี้ หดต้นมะละกอใหม่กันค่ะ
เป็นชื่นอยู่ต้นเถอะ
อันนี้ต้นเหี่ยวต้นซื่นไปเนาะพี่น้อง ในละจะเสริมบงไว้นะคะ สามสี่ต้นก็มี เพื่อต้นเพิ่นบ่ใหญ่ล่ะค่ะ เอาก็ย้ายออกไปอีกเลย คือเพิ่นบ่มักน้ำบ่เถอะ
อิหยังต้น
ถ้าเขาปลูกมาเขาก็หดทุกมื้อได้ล่ะเนาะ ต้นมะละกอ
ลองมึงกันเถอะ
ดินทางพี่บ่ต้องบ่คือ ดินทางพี่ต้องบ่คือทางนั้นดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นดินใหม่และเป็นดินเหนียว ขี้หินอีกค่ะเนี่ย ไล่หดทีละอย่างค่ะ ก็สึกสิลืม <laughs> ช่วงนี้ดูแลอันแบเบาะก่อนเนาะค่ะนี่ แบเบาะต้นมะละกอค่ะ
ต้นนี้ก็งามครับ
แดดก็แฮง คือช่วงเขาปลูกกะบดๆ เนี่ยกะไคเนาะ คือช่วงบดๆ เนี่ยกะไค เอา
มะม่วงครับ โอ้ งามครับ
หดเทื่อละบัวค่ะ มื้อหนึ่งต่อบัวหนึ่ง น้ำเฮาแล้วบัดนี้เนาะ ฝนตกมาเนี่ยก็ไคสิบ่ได้หดต้นไม้หลาย เพราะว่าย่านน้ำสาหมดบัดนี้พี่น้อง เอิ้นพาพี่น้องเด้ แล้วเสริมสิหดน้ำทาหน่อยค่ะ ให้นายหูดำนะ พาพี่น้องเบิ่งผลไม้นี่เด้อค่ะ จักหน่อยย่านเพิ่นค่ำ แล้วสิอัปเดตพร้อมกันไปทุกมื้อทุกมื้อนี่ล่ะค่ะ
นี่ครับ มะม่วงครับ โอ้ ยอดเพิ่นงามครับนี่
บ่ได้คุยนำกันค่ะ
กระท้อนครับ ยอดงามนะครับผม แตกยอดเบิดครับ ครับ มะม่วง
โอ้ เธอ
มะม่วงสามฤดูครับ
เอาก้ามาหลุมไว้กับอันทั่วน่ะ
โอ้ ครับ
ต้นมะรุม หดน้ำก่อนค่ะ เพิ่นจะได้งอกเร็วๆ มะรุม ต้นมะรุม สิกินแบบน้อยๆ เอาค่ะ บ่เอาต้นใหญ่ อาศัยให้เพิ่นโป่งดูๆ เอาเนาะเธอเนาะ
แม่นเด้อ
เฮ็ดงานไปเหมือนมื้อเหมือนเว็นก็ลืมเวลาไปเองพี่น้องมันเนี่ยค่ะ มันรู้มืดอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะค่ะ จะเสริมกับหาพี่น้องนี่แหละค่ะ เอาปุ๋ยคอกเอาหยังมาหดน้ำต้นไม้กับสิหดต่ออีกเด้เนี่ยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะปลูกไว้อ้อมบ้านเลยค่ะ แต่ว่าก็ไอ้บรรยากาศเริ่มมืดแน่ละ จะเสริมกับย่านพี่น้องบ่เห็นชัดเนาะค่ะ ก็เลยสิพาพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเสริมและกันนายหูดำพร้อมเนาะค่ะ คลิปนี้สาวเสริมเอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
นายหูดำสวัสดีครับ
สาวเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ